โอ้ต้มหอยจิ้มอ๋ออันทางลาวเขาเอิ้นหอยหยังนะ
หอยอันบ่แมน
บ่แม่น
หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่ายน้ำน้ำหน้าเฮานี่บ่ อ๋อ
แม่น
<laughs> อันนี้ซื้ออย่างครับซื้อซื้อห้านอย่างนะ สมสนุก <laughs> สมสนุกเลยนะครับ ที่ร้านคาเฟ่นะครับพี่ เข้ามากินกาแฟก่อน สมสนุกผิดทุกข้อ <laughs> ชื่อร้านสมสนุก มา เอาไปถามเขาดีทำบุญอะไร นี่เป็นร้านคาเฟ่นะครับในย่านเมืองเก่านี่คือร้านสมสนุกนะครับ มามาเร็วเร็ว เอามุมไหน มุมนี้ก็ดี อ๋อ <laughs> ไม่กินอะไร นั่งนั่งก่อนนั่งเย็นๆก่อน
ใช่ว่าสมสนุกสมสนุก
เอสเปรสโซ่กินหวานๆกินกาแฟได้ป่ะตอนนี้ อยากโดนกาแฟมาก
มันร้อนนั่นแหละขี้เกียจเอาไป เอสเปรสโซ่เย็น ร้อน
ไม่มี
นี่ไง
นี่เหรอ
นี่ไง
เย็น
เอสเปรสโซ่เย็น
อ๋อเย็นมีหมื่นหก
เอสเปรสโซ่เย็น อะไรไอ้จอกกินไอ้จอกกินของหวานแล้วคอยยัง
เออลอง เอา honey toast นะครับ ครับ
ตามรูป
honey toast ห้าอันนี้เอาเอาห้า
บรูสั่ง
เครื่องดื่มมีแต่เย็นเย็นกับชาหมักงา
เอาเอเอเย็นสองเนาะ
ว่าถ่ายรูปมาเบิ่งแหน่
เราก็กิน honey toast อย่างอร่อยนะครับในย่านเมืองเก่าของสะหวันนะเขตแล้ว เราก็จะไปซื้อซิม นะครับ นี่ไง ลาวเจริญนี่ไง นี่แรงนี้แรงนี้
แรงนี่ว่ะ
เออเหมือนแรงนี่แหละลาว
เออแรงนี้นี่นี่ขอโต๊ะนี่เด้อ
<laughs> ลาวเจริญเดี๋ยว มาหาร้านซื้อซิมก่อนนะครับทุกคน นี่เป็นบอ ร้านขายมือถือนี่เดี๋ยวโฟนมินิมาร์ท มา
จะไปยังอีกไม่ได้มาร้านเก้าอะไรน่ะ
ซื้อซื้อซิมไหม
อ๋อ
นี่โซนนี้สวยๆทุกคนดู ซิมซิมซิม เราจะให้แนะนำร้านที่ซื้อซิมนะครับตรงย่านเมืองเก่า ตรงโรงหนังอะไร
อ๋อนี่เหรอลง
ใช่
มาพัฒนา
อันนี้ก็สุขสุขสวรรค์คาเฟ่ อ๋อเอาก็ร้านเดิมนี่ เป็นขายซิมนี่บ่ นี่ไง
เปิดนี่
ร้านนี้เหรอ
ไม่เปิด
เอาปิดแล้วเหรอ อ๋อร้านขายโทรศัพท์มือถือปิด
ไงดูดีเทลไม่เปิด
แล้วเราซื้อร้านไหนเดินไปอีกมีมีจะมีไหม
มาเดินไปดู
ไปเดินไปดูป่ะป่ะ นี่ไงมาสุก รถวิ่งเร็วมากเลย
เป็นวันเวย์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถนนวันเวย์ป่ะ
นี่คือสุขสวรรค์คาเฟ่
สภากาแฟ
หาร้านขายซิมอยู่ นี่ไงเขาจะชอบถ่ายตรงนี้กัน มุมนี้ อ่ะ ถ่ายรูปกันเร็ว นี่แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คมาถึงแล้ว
แลนด์มาร์กเหรอ
อืม
ฮอนแหง
แซ่บๆเลยเนาะ <laughs> ขอบใจ <laughs>
เฮ้ย
เนี่ยริม
ทะเลทะเล
ริมแม่น้ำโขง แม่น้ำของภาษาลาวนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งมุกดาหาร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 
ห้องน้ำ
เราอยู่ฝั่งสะหวันนะเขต
เอ้ปูมโนลม
อันนี้เขาขายอะไรวะ เดี๋ยว อ๋อที่พัก จะแพงไหมเนาะตอนนี้เรากำลังเดินหาที่พักอย่างไร้ความหวัง
ย่างไปนี่เลย
<laughs> เราจะหาที่พักอย่างไร้ความหวัง อัน ให้ถามแน่ ไอ้มีอันโรงแรมไหมโรงโรงแรมหม่องใดแน่ครับพอดี
โรงแรมบ่นี่แน่นี่สูงๆนี่แม่น
อ๋อ แถวนี้บ่มีบ่
แถวนี้ก็มีหั้นนะนี่อยู่บ่อนกกโพใหญ่กกไฮใหญ่บ่อนพญานาคค่ะ
อ๋อ
แต่บอกเลยไปอีกจัง
เลยไปจักหน่อย เลยอั่นท่าเรือไปอีก
แม่นแม่นมันมีบ้านพัก
อ๋อ เราเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะเอาวะ
ไปถามเบิ่งดูอยู่ในนี่น่ะ
ไปขอบใจ <laughs> แซ่บๆแต่เนาะ <laughs> เออ เขากินอาหารน่ากินน่าอร่อยมากๆทุกคน กินเหมือนบ้านเรานี่แหละ เราก็กินเหมือนเขานี่แหละ ไม่ได้ต่างกันมาก <chuckles>
แต่พูดถึงถ้าทำเลถ้าตรงนั้นมีก็จะ work กว่าที่ไกล
ไกลอะ
ไกลแบบว่าถ้าเกิด
กับ
เข้าไป
เราจะเที่ยวเนี่ยเราเที่ยวกลางคืนใช่หากัน
มันเรือออกเออใช่
โอเคเพื่อนๆครับ ทุกคนเราจะต้องไปหาที่พักที่ใกล้สถานบันเทิงของพวกเราดีกว่า <chuckles> มันต้องมีแหละ มีอยู่ แต่ดูใน รีวิวไม่ค่อยเห็นวะ อ่ะ ฝั่งนี้ปะ เจอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาถามโรงแรมนี้กันดูนะครับว่า จะมีห้องว่างไหม อันนี้ขอถ่ายคลิปไปเด้อ สวัสดี อ่า อ่าหม่องพักนี่คิดราคาเท่าไหร่เนาะ
อันราคาสองแสนห้าสิบพันกีบ
อ่า เป็นแบบใด
มันสิมีสองมีสามราคาหนึ่งราคาสองแสนกีบสองราคาสองแสนห้าสิบพันกีบสามราคาเก้าแสน
อืม
และเก้าแสนแม่น
สองสองแสนนี่นอน นอนได้จักคนเนาะ
นอนสองคน
ถ้าเกิดมีสามคนนี่คิด คิดจั่งใด
อันสามคนแม่นเขาจะไล่ เป็นเตียงเสริม เสริมเตียงเข้าไป
อืม รวมราคา
อัน
จักกีบ
แสนสองห้าพันกีบ ที่ว่าโตเสริมเขาเป็นสามเตียง
อ๋อ แล้วห้องไอ้สองแสนหานี่เป็นแบบไหน <laughs>
สองแสนห้าสิบพันจะเป็นห้องด้านวิว
รันวิว
แม่น
อ๋อรันวิวนี่
แม่น แต่ว่าตอนนี้ยังเหลือแต่ราคาห้องสองแสน
อ๋อสองแสนก้อนแล้วก็เสริมเสริมอีกเป็นสามแสนเท่าไหร่รวมรวม
ห้องสองเตียง สามแสนสห้าพัน
สามแสนสห้าพัน
โดยสองแสนกีบบวกแสนสห้าสามแสนสห้าพัน
พันกว่าบาทถ้าเงินไทยมันเท่าไหร่เนาะ
อันคันเป็นเงินบาทแม่นราคาเจ็ดร้อยกับเสริมเข้าไปอีกเป็นสี่ร้อย
อ๋อ อ๋อกับพันกว่าบาทพันพันเอ็ดพันหนึ่งอ๋อ
โดย
ห้องมีรูปห้องไหมเนาะ
โดยนี่ของเบิ่งในห้องได้เลย
โอเค <laughs> ขอบใจอืมอืมโอ้ว้าว
ขึ้นมา
งามเหรอโอเคเจ็ดร้อยบวกอีกสี่ร้อยพันเอ็ดเงินบาทไทยถ้าเงินกีบสามแสนห้าเนาะ
สามแสนสห้าพัน
สามแสนสห้าพันสามแสนสห้าพันอ้าวเขาไปไหนแล้วมาเอาที่นี่แล้วเนี่ยเราไม่ขึ้นมากันนะโอเคเช็คอินเลยครับ
ถ้าปกกพาสปอร์ตเลยเจ้า
เอ่อเอาใครเอาพาสปอร์ตมาอันนึงด้วยทุกคน
โดย อันเดียว
อันเดียวของของพี่นนท์
ของเรามันหมดอายุใช้ไม่ได้
ใช่ของเรา
ไอ้มีหยังอยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
เพราะว่าใช้สามแสน
ไป
นี่เป็นอะไรเด้อราคาสามแสน
สามแสน
สามแสนสห้าพัน
ห้าพันสองหมื่นห้าพันห้าพันหนึ่งสองสามแสน
เล็กน้อยบอกว่าถ้าอ้ายข้อยอยากข้ามไปเล่นฝั่งมุกดาหารนำเจ้า
ไม่ครับอ๋อ
<laughs> เผลอแป๊บเดียวตีกันไห้ซ้ำเมื่อกี้นี้
แสนสองแสนอ่ะสามแสนต้องหาเนาะสองหมื่นห้าพันสามอีกสองหมื่นพันโอเค
ข้อยอยากนอน
อ๋อ
ได้แล้ว
อ๋อ <laughs> เข้าใจหลายๆเด้อขอบใจเด้อ <laughs> เรียบร้อย
คีย์การ์ดจะอยู่บนเขาเสียบไว้เลยเจ้า มันจะเป็นคีย์การ์ดอยู่ในนั้น
อ่ะ ใจเด้อ โอ้ยห้องริมนี้ด้วยฮะเขาให้ห้องนี้นะ โอ้ย
ขอตรงนี้
สุดยอดเลยห้องเราคืนนี้ <laughs> ในราคาที่สมเหตุและสมผลดูห้องน้ำครับ นี่คือที่พักหนึ่งคืนที่สะหวันนะเขตของเรานะครับ ว้าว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  ฮะ
เดี๋ยวล้างเท้าก่อน
มาครับมา